บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมิถุนายน ในหัวข้อเรื่อง การจัดเตรียมของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรม สองพงศ์กษัตริย์บทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ภรรยาของคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะร้องต่อเอลีชาว่า ผู้รับใช้ของท่านคือสามีของดิฉันสิ้นชีวิตเสียแล้ว และท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าผู้รับใช้ของท่านเกรงกลัวพระเจ้า แต่เจ้าหนี้ได้มา เพื่อนำเอาบุตรสองคนของดิฉันไปเป็นทาสของเขา และเอลิชาตอบนางว่า บอกฉันมาสิว่า จะให้ฉันทำอะไรให้ เจ้ามีอะไรอยู่ในบ้านบ้าง และนางตอบว่า สาวใช้ของท่านไม่มีอะไรในบ้านนอกจากน้ำมันหนึ่งไห แล้วท่านกล่าวว่า จงออกไปข้างนอก ขอยืมภาชนะจากเพื่อนบ้านทุกคนของเจ้ามาเป็นภาชนะเปล่า อย่าให้น้อยแล้วจงเข้าไปในเรือนปิดประตูขังตัวเจ้าและลูกชายของเจ้าไว้ และจงเทน้ำมันใส่ภาชนะทั้งหมด เมื่อลูกหนึ่งหนึ่งเต็มแล้ว ก็ตั้งไว้ต่างหาก นางก็ลาไปและปิดประตูขังนางและบุตรของนางไว้ บุตรส่งภาชนะมาให้และนางก็เทน้ำมัน และอยู่มาเมื่อภาชนะเต็มหมดแล้วนางจึงบอกบุตรว่า เอาภาชนะมาให้แม่อีกลูกหนึ่ง และเขาตอบนางว่า ไม่มีอีกแล้ว แล้วน้ำมันก็หยุดไหล นางก็ไปเรียนให้คนของพระเจ้าทราบและท่านบอกว่า ไปสิ ขายน้ำมันเสียเอาเงินชำระหนี้ของเจ้าที่เหลือนอกนั้นเจ้าและบุตรของเจ้าจงใช้เลี้ยงชีวิต คุณผู้ฟังครับ บัดดี้ซึ่งอยู่ในวัยสามขวบกับคุณแม่ได้ไปโบสถ์ทุกสัปดาห์เพื่อช่วยขนของกินของใช้ลงจากรถบรรทุกของพันธกิจแจกอาหารเมื่อบัดดี้ได้ยินแม่บอกกับคุณยายว่ารถส่งของเสีย เขาพูดว่า ไม่น่าเลย แล้วพวกเขาจะทำพันธกิจแจกอาหารได้ยังไงกัน แม่อธิบายว่าคริสตจักรจะต้องระดมเงินเพื่อที่จะซื้อรถบรรทุกคันใหม่ บัดดี้ยิ้ม ผมมีเงิน เขาพูดแล้วก็เดินออกไปจากห้อง แล้วเขาก็กลับเข้ามาพร้อมกับขวดพลาสติกที่ตกแต่งด้วยสติกเกอร์สีสันสดใส ที่มีเหรียญเต็มขวดนับได้สามสิบแปดเหรียญกว่า ถึงแม้ว่าบัดดี้จะไม่มีเงินมากพอแต่พระเจ้าทรงรับการถวายของเขารวมกับเงินถวายของคนอื่นๆและจะเตรียมรถบรรทุกห้องเย็นคันใหม่ให้กับคริสตจักรสามารถทำพันธกิจรับใช้ชุมชนต่อไปได้ คุณผู้ฟังครับ สิ่งเล็กน้อยที่ถูกมอบให้ด้วยใจที่กว้างขวางนั้นเพียงพอเสมอเมื่ออยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ในพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สี่ หญิงม่ายยากจนคนหนึ่งขอให้ผู้เผยพระวจนะเอลิชาช่วยเหลือด้านการเงิน ท่านจึงบอกให้นางดูว่า มีอะไรอยู่ในบ้าน ให้ออกไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแล้วให้ทำตามที่ท่านบอก นะครับพระเจ้าทรงจัดเตรียมให้นางอย่างอัศจรรย์โดยใช้น้ำมันที่นางมีอยู่เล็กน้อยเทใส่ภาชนะที่ยืมมาจากเพื่อนบ้านจนเต็มหมด เอลิชาบอกนางว่า ขายน้ำมันเสีย เอาเงินชำระหนี้ของเจ้า ที่เหลือนอกนั้นเจ้าและบุตรของเจ้าจงใช้เลี้ยงชีวิต คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราไม่มี เราก็อาจพลาดที่จะเห็นว่าพระเจ้าทรงกระทำการใหญ่กับสิ่งที่เรามี คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญเพิ่มเติมดูว่า เมื่อใดที่พระเจ้าทรงทวีคูณสิ่งที่คุณมีอย่างอัศจรรย์ และเมื่อใดที่พระเจ้าใช้คุณให้นำทรัพยากรที่คุณมีรวมเข้ากับคนอื่น เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าองค์อัศจรรย์ พระองค์เป็นผู้จัดเตรียมอย่างสัตย์ซื่อพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดช่วยให้ข้าพระองค์ได้ใส่ใจและขอบพระคุณพระองค์ในขณะที่ข้าพระองค์จัดการและแบ่งปันสิ่งที่ประทานให้แก่ข้าพระองค์อย่างสัตย์ซื่อ ขอบพระคุณพระเจ้าจึงสรรเสริญอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์สมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน สามารถติดต่อ ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้ พบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระเยซูเป็นพระผู้ช่วย ทรงเป็นผู้เลี้ยงของข้า พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย เหตุไรใจข้าเกิดท้อถอย เหตุไรโศกเศร้า บ่อยๆเหตุไรว่าเว วังเวงใจ เห็นว่าความตายดีกว่า พระเยซูเป็นพระผู้ช่วย ทรงเป็นผู้เลี้ยงของข้า พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย เมื่อมารทดลองจิตใจข้า ทำให้เกิดความสงสัย เมื่อข้าถอนใจแทนร้องเพลง เมื่อหมดความหวังในใจ จึงเข้าเฝ้าใกล้พระเยซู ทรงช่วยให้ชื่นบานใจ พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย อย่าให้ใจท่านวิตกเลย พระองค์สัญญาไว้แล้ว จงวางใจในพระเยซู ข้าสิ้นสงสัยไม่กลัว แม้ว่าข้าเห็นเพียงก้าวเดียว ข้าก็ยินดีเดินตาม พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทย เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทย เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงมั่นใจ ทรงเลี้ยงข้าด้วย